สวัสดีค่ะพบกับมิวแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาชี้แจงเรื่องกิจกรรมนะคะ กิจกรรม จับเสร็จแล้วทำทุกอย่างเสร็จแล้ว แต่พัสดุยังไม่ได้ส่งนะคะ คือพัสดุเราจะบอกว่าเราจะส่งวันไหนคือวันศุกร์ ขอเวลาแค่สามศุกร์เท่านั้นสามศุกร์นะคะ เพราะว่าต้องดูเพื่อนด้วย เพราะว่ามี เพื่อนอีกคนนึงจะไปเหมือนกัน จะไปส่งเหมือนกัน อาทิตย์แรกก็รอเพื่อนอาทิตย์สองก็รอเพื่อน ถ้าเพื่อนยังไม่ได้ก็ไปอาทิตย์สองแต่อาทิตย์สามถ้าเพื่อนบอกว่ายังไปไม่ได้อีกเราก็จะไปเองนะคะ ไปในอาทิตย์ที่สี่เรามิวจะไปส่งเอง อาทิตย์ที่สี่นะคะ อาทิตย์ที่หนึ่งสอง สามจะรอเพื่อนว่าเพื่อนจะไปไหมแต่ถ้าอาทิตย์ที่สี่เพื่อนยังไม่ไปก็คือจะไปส่งเองแล้วนะคะ เพราะว่ามันนานมากเดี๋ยวคนก็เดี๋ยว แบบว่าเดี๋ยวแบบหาว่าเออโกงอะไรแบบนี้ใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวจะไปส่ง และเดี๋ยว ที่เอาเพื่อนไปเพราะว่าอะไรเพื่อนไปส่งด้วยหนึ่งเพื่อนไปส่งด้วยสองเพื่อนถ่ายคลิปให้ มีอยู่สองประเด็นก็คือไปส่งด้วยแล้วถ่ายคลิปให้นะคะ ถ้า มิวส่งช้าก็ขออภัยด้วย เพราะว่ามิวจะสอบ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ ยี่สิบเอ็ด กคนะคะ โอเค พรุ่งนี้ ก็ไปไม่ได้แน่นอน เพราะว่าพรุ่งนี้เรียนเยอะ โดยเฉพาะวันพฤหัสเรียนเรียนแบบคาบเยอะ แต่วันศุกร์นี่คาบน้อยนะคะ ก็บอกแล้วนะคะว่าจะส่งภายในสี่ศุกร์ก็คือสี่สัปดาห์ก็คือหนึ่งอาทิตย์นะคะ จะส่งภายในหนึ่ง หนึ่งอาทิตย์เหรอ จะส่งภายในหนึ่งเดือนนี้ เอาง่ายๆหนึ่งเดือนนี้ เพราะว่าศุกร์ที่สามเราสอบ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า แต่ศุกร์ที่สี่เลยสอบไปแล้ว ซึ่งอาจจะปิดเทอมหรือ midterm แล้ว ก็อาจจะไปส่งได้ แต่ ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าได้หรือเปล่า โอเค นั่น นี่คือปัญหาที่ต้องมาแจ้งก่อนว่าเออจะสอบ midterm แล้ว อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาเรื่องกิจกรรม แจกสไลม์สีชมพูใช่ไหมจำได้ไหมกิจกรรมที่แจกสไลม์สีชมพู มิวยังไม่ได้จับฉลากนะคะสไลม์สีชมพู ที่มิวบอกว่ามิวจะแจกยังไม่ได้จับฉลาก ใครที่บอกว่ามิวจับฉลากแล้วคือไม่จริงนะคะ คือเรายังไม่ได้จับฉลาก โอเค เพราะว่าสไลม์เราแจกทั้งหมดสองรางวัล ก็คือรางวัลที่หนึ่งก็เป็นสไลม์สีชมพู รางวัลที่สองก็คือสไลม์สีชมพูเหมือนกัน เราจะแจกสองคน ซึ่งสไลม์ กระปุกหนึ่งอยู่ในตู้เย็น อีกกระปุกหนึ่ง อยู่ในตู้เก็บอุปกรณ์ทำสไลม์ ซึ่งใน ขวดที่กระปุกที่สองมันทำการละลายไปเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็ทิ้งไปแล้วยังไม่ได้ทำใหม่ จะทำใหม่เร็วๆนี้ และอาจจะเปลี่ยนสีได้ เพราะว่าบางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสีมันอยู่หรือเปล่าโอเคนะคะ ก็แบบว่า ใครที่เข้าใจว่าไอกิจกรรมที่มิวบอกว่าแจกสลามแล้ว อะไรอะจับกิจกรรม จับฉลาก การแจกสลามเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเรื่องเท็จทั้งหมดนะคะ ยังไม่ได้จับนะคะ เดี๋ยวจะจับภายในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้กาวกำลังมานะคะ เราสั่งเป็นกาวทีโอจัมโบ้กาว ที โอ เอ ไปเลยเป็น กระป๋องไปเลยนะคะ ส่วนกาวน้ำใสก็แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นขวด เดี๋ยวรอสอง สองอย่างนี้ก่อน ถ้าสองอย่างนี้มาเมื่อไหร่ก็จะทำทันทีแล้วก็จับฉลากทันทีเลยนะคะสำหรับใครที่เข้าใจว่า เออมิวจับฉลากสลาม จับฉลากกิจกรรมแจกสลามสีชมพูแล้ว อันนี้คือคิดใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่ามีคนเข้ามาบอกในไลน์นะคะ ไม่รู้นะว่าคนไหน เข้ามาบอกในไลน์นะคะ แต่รู้ว่าเป็น เป็นใครนะ เป็นผู้ชายมั้ง เป็นผู้หญิง ไม่รู้ล่ะจำไม่ได้ รู้ว่าเขามาบอกว่าเมื่อไหร่จะจับ หรือว่าพี่จับแล้ว เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่าพี่จับแล้ว อันนี้คือไม่จริงนะคะ คือยังไม่ได้จับมาชี้แจงเฉยๆ อันนี้ไม่ได้ประจานใครทั้งสิ้นนะคะ ไม่ได้ประจานเลย ก็คือมาบอกเฉยๆว่า เออ ยังไม่ได้จับนะ เดี๋ยวจะจับภายในเร็วๆนี้ เพราะว่ามันจะ midterm แล้วถ้า midterm เมื่อไหร่ก็ คืออาจจะจับเวลาถ่ายคลิปเยอะแยะอะไรแบบนี้เนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าใจว่ามิวจับฉลากแล้วหรือว่าเออได้ทำการแจกไปเรียบร้อยแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้แจกยังไม่ได้จับใดๆทั้งสิ้นนะคะ สลามยังคงอยู่หนึ่งกระปุกนะคะ อีกหนึ่งกระปุกยังไม่ได้ทำนะคะ ตามที่ทราบทั่วๆกันนะคะ ก็วันนี้นะคะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย